จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้ค่ะ อุ๋ยก็มีวิธีการเก็บสตรอเบอรี่มาฝากค่ะ สามแบบนะ แบบที่หนึ่งสามารถเก็บไว้ได้หนึ่งสัปดาห์ แบบที่สองสามารถเก็บไว้ได้สองสัปดาห์ ก็ยังสดค่ะ แล้วก็แบบที่สามนะคะ สามารถเก็บไว้ได้เป็นปีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะแบบที่หนึ่งค่ะ หลังจากที่เพื่อนซื้อมาแล้วนะ ให้เราคัดแยกค่ะ มันจะมีทั้งผลที่มีรอยช้ำนะ ให้เพื่อนคัดออกเลยค่ะ นี่อุ๋ยก็ได้คัดผลช้ำออกทั้งหมดแล้วนะ เขาไม่ได้เสียนะ อุ๋ยก็คัดออกไปแล้วทานเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเหลือแต่ผลสวยๆแบบนี้นะ ให้เพื่อนค่ะ เตรียมกล่องนะ มาหนึ่งใบ แล้วก็หากระดาษเนาะ กระดาษอาจจะเป็นกระดาษเช็ดชู่ หรือเป็นกระดาษซับมันที่สามารถซับความชื้นได้นะ ก็จะใช้ประมาณสักสองชั้นค่ะ เพื่อให้หนาหน่อยนะ มันจะได้ทำให้สตรอเบอรี่ของเราไม่ช้ำนะ กล่องค่ะ ก็ต้องเป็นกล่องค่อนข้างที่จะใหญ่ การวางสตรอเบอรี่โดยที่ไม่ถูกทับ มันจะทำให้สตรอเบอรี่ของเราสามารถเก็บไว้ได้นานค่ะ เรียงเลยค่ะ ไม่ต้องล้าง ไม่ต้องทำอะไร แต่ทุกคนก็อย่าลืมนะคะ เก็บเก็บด้วยวิธีนี้ ให้ล้างก่อนที่เราจะนำมากินค่ะ เรียงและอย่าให้ทับกันนะคะแล้วให้เรานำกระดาษเนาะ มาเหน็บส่งตัวนี้ค่ะ วางทับ แล้วปิดฝากล่องให้แน่นค่ะ อากาศไม่เข้านะคะ แล้วใส่ช่องแช่เย็นธรรมดานะ เป็นช่องแช่ผัก แช่ผลไม้แบบนี้ได้เลยค่ะ สามารถเก็บไว้ได้หนึ่งสัปดาห์ วิธีที่สอง ให้เพื่อนค่ะ เตรียมน้ำมาเลยค่ะ หนึ่งกะละมังนะ น้ำประมาณหนึ่งลิตรค่ะ อุ๋ยจะใส่ส่วนของน้ำส้มสายชูลงไปนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ และเด็ดขั้วสตรอเบอรี่ออกเลยค่ะ แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ เด็ดขั้วค่ะ สตรอเบอรี่นะแช่ไว้เลยค่ะ ห้านาที นี่ค่ะ หลังจากครบ ห้านาทีนะ ให้เรานำขึ้นจากน้ำที่ผสมน้ำส้มสายชูนะ ขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ และเตรียมน้ำค่ะ ล้างสตรอเบอรี่เลยค่ะ จะเป็นน้ำสะอาดนะคะ รอบนี้จะเป็นน้ำสะอาดไม่ผสมอะไรแล้วนะ นี่ค่ะ เวลาล้างคนค่ะ อย่างเบามือนะ เสร็จแล้วหยิบขึ้นมาเลยค่ะ แล้วให้เราหานะ ใครมีผ้าขนหนู สามารถใช้เป็นผ้าขนหนูเนาะ ที่เขาซับน้ำอย่างนี้ได้ดีนะ ใครไม่มีใช้กระดาษแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อุ๋ยก็จะพับเนาะ ให้เขามีความหนาค่ะ แล้วเอาผลสตรอเบอรี่ของเรานะ เรียงเลยค่ะ แล้วเรารอให้สตรอเบอรี่ของเราแห้งค่ะ เราจะใช้วิธีให้เขาแห้ง โดยที่เราอ่ะอย่าไปซับเขานะ ไม่อย่างนั้นเขาช้ำค่ะ ถ้าเกิดเขาช้ำขึ้นมา มันจะทำให้สตรอเบอรี่ของเราเก็บได้ไม่นานนะคะ ให้เขาแห้งนะ จากลมค่ะ เราอย่าใช้กระดาษไปซับเขาจนแห้งนะ ไม่อย่างนั้นค่ะ สตรอเบอรี่ของเราจะช้ำค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่สตรอเบอรี่ของเราแห้งสนิทนะ เราเก็บขึ้นมาเลยค่ะ เห็นไหมว่าเขาจะดูดซับน้ำ ถ้าเราใส่ตะกร้าธรรมดาถามว่าผึ่งมันได้ไหม แต่เขาจะถูกทับนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ถูกทับ ถูกเบียดกันนะ มันทำให้สตรอเบอรี่ของเราช้ำค่ะ เมื่อช้ำมันเลยทำให้สตรอเบอรี่ของเรานะ จะอยู่ได้ไม่นานค่ะ พอดีลูกสาวชอบทานค่ะ ขับรถออกไปซื้อทุกวัน ค่าน้ำมันก็กินหมดเนาะนะ แล้วก็ทำอย่างนี้เก็บไว้ก็จะมีกินตลอดสองสัปดาห์เลยค่ะ ส่วนวิธีที่สองที่หวีแนะนำนะหวีขอแนะนำว่าพยายามเวลาเราเลือกที่จะกินก่อนกินหลังอ่ะ ให้เอาลูกสีแดงฉ่ำๆเนี่ยเก็บก่อนทานก่อนนะ ส่วนลูกที่เขาแบบออกสีแบบเนี้ยมันสามารถเก็บไว้ได้นานนะเนี่ยค่ะ ถ้ามีลูกแบบเนี้ยเราก็เก็บไว้ได้นานหน่อย ให้เราคัดแยกลักษณะของสตรอเบอรี่นะคะ เมื่อแห้งเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ให้เรานำกระดาษวางไปเลยค่ะ สักสองชั้นหน่อยนะ เพื่อที่จะไม่ให้สตรอเบอรี่ของเราช้ำค่ะ แล้วก็เรียงเลยค่ะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีแบบวิธีแรกเลยนะ ก็คือเรียงอย่าให้เขาซ้อนทับกันค่ะ ส่วนวิธีนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกตรงที่ว่าเราสามารถหยิบทานได้เลยนะ เพราะเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการเก็บวิธีแบบนี้นะ สามารถเก็บไว้ได้ถึงสองสัปดาห์เลยนะ แล้วเราก็เอากระดาษปิด และเอาฝาปิดกล่องค่ะ ให้สนิท แล้วใส่ช่องแช่เย็นธรรมดาได้เลยค่ะ สามารถเก็บไว้ได้สองสัปดาห์ค่ะ ส่วนวิธีที่สามค่ะ เราจะทำทุกขั้นตอนเหมือนวิธีที่สองนะคะ เมื่อเราได้มาแล้วค่ะ ให้หาถุงเย็นค่ะ จัดเรียงสตรอเบอรี่ลงไปเลยค่ะ วิธีที่สามนี้อุ๋ยแนะนำนะว่ามันไม่สามารถทานเป็นสตรอเบอรี่สดได้ค่ะ วิธีที่สามสามารถเก็บไว้ได้ข้ามปี ไม่สามารถทานสดได้ค่ะ วิธีที่สามนะ แต่สามารถทำพวกสมูทตี้ทำแยมหรือน้ำสตรอเบอรี่ปั่นได้เลยค่ะ วิธีที่สามนี้นะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เราปิดปากถุงและไล่อากาศออกให้หมด ใครมีที่ซีลใช้ที่ซีลได้เลยนะ ใครไม่มีก็ใช้วิธีง่ายๆแบบอุ๋ยเลยค่ะ วิธีง่ายๆเลยค่ะ เพราะเราทำทานเองเนาะอุ๋ยก็จะใช้วิธีหลอดดูดเลยค่ะ อุ๋ยก็จะใช้วิธีนะ ใช้หลอดค่ะ และดูดอากาศออกมาค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะ เห็นไหม วิธีแบบปุ๋ยนะ เราทำทานเองเนาะ ไม่ได้ให้ใครทานด้วยนะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็ผูกปากถุง และหากล่องค่ะ เพื่อไม่ให้ถูกทับนะ เพราะเขายังไม่แข็งค่ะ แล้วปิดฝากล่อง แล้วใส่ช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซไปเลยค่ะ สามารถเก็บไว้ได้ข้ามปีเลยค่ะ วิธีสามนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ